ชิมเบิง
เสียงมึงเหมือนจะขาดใจตาย
โอ้ย เปรี้ยวปาก เปรี้ยวปากแล้ว สั่งหนึ่งได้สองเงี้ย
แก้วเล็ก 50 บาท
แล้วแก้วใหญ่อะบัง
20
เอ้า ทำไมแก้วเล็กแพงกว่า
กูพอใจ หลอกควายได้ก็พอ
อ้าว ชิบหายไอ้บัง
เติมชูรสสักหน่อย อร่อยเหาะกระดอหมอยร่วง
เอ้ย ใส่ชูรสไปจะกินได้หรือไง
วันก่อนก็มีคนพูดอย่างเงี้ยกับกูอะ กูวางยาถ่ายขี้แตกตายไปละ
บังครับ เคยมีคนบอกไหมว่าบังหน้าเหมือนกัปตันแจ็คสเปโร่
เอ็งเคยเห็นเรือกัปตันแจ็คไหมเสาเรือเนี่ยไม่ได้ครึ่งหำของบัง
เคย
ใหญ่และยาว
เปล่า แหลม แทงทีร้องยังหมา ปุ๊บโยนแก้ว ปุ๊บปุ๊บปั๊บวาง ปุ๊บปุ๊บจับมาเทปั๊บลวกมือ ว้าย ไอ้เหี้ยมุกเดิมเล่นทุกวัน เฮ้ย วาง เอาไป
เออ ของใครอะ
รับ ไม่งั้นลวกหน้านะ
ซื้อถั่วครับบัง
เอาถั่วของมึงไป 3 เม็ด
เอ้า ทำไมให้น้อยจัง
เอาไปปลูกแล้วเด็ดแดกซะ ชิบหาย เอามาแจกไม่ได้เอามาขาย
เฮียครับ คนต่อยกันหลังร้าน
เอาจาน เอาจานลงมา รอแป๊บ รอแป๊บ เดี๋ยวช่วย เดี๋ยวช่วย
เอา เฮียจะต่อยกันตายแล้วนะ
รอกัน เฮ้ย แป๊บนึง อ่ะ ปึ๊บ นี่บรรจง นี่ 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 อ้าว รับไป
ทำอะไรครับเฮีย
สาดหน้าแม่งคนละแก้ว นี่ค่าจ้างมึง
โอเค ไปสาดแป๊บเฮีย
ทำมาเป็นเดือดแถวร้านกู ไม่รู้ซะแล้วว่าชาในหม้อกูเดือดกว่า หลายคนอาจจะถามว่าวันๆ เฮียโดนถ่ายเยอะกี่ครั้งกี่หน อื้อหือ บังบอกเลยว่า อ่ะ มึงดูกันเอง ไอ้สัตว์ กูนึกว่านายกออกงาน ถ่ายไม่ว่าสั่งชากูด้วย
เอาชาครับบัง
มึงก็อึดเกิน เอาจนชาเลย
คนละเอาแล้วบัง
เชียบ อ้าว ชา เสร็จเรียบร้อย อ้าว ไปสามแก้ว
มาสองทำไมได้สามวะ เออ อีกแก้ว เอา มีใครเอาไหมครับ บังคืนได้ไหมอะ
คืนกูสาด เอาละ ถึงลูกพี่ใหญ่กูออกโรงแล้ว นี่ผ้าวิเศษ โอ้โหย บอกเลยว่าผ้าเนี้ยใช้มาตั้งแต่รุ่นบรรพบุรุษ บอกเลยว่าเจ้มจน เอาละเทลงไปแบบนี้ อย่าใกล้มาก อย่าใกล้มาก
ทำไมครับบัง
เดี๋ยวบังใจเกเร
ซื้อชา
กูรู้ ซื้อสบู่มั้งไอ้สัตว์ อ่ะ เอาถั่วไปเคี้ยวเล่นรอไป
เออ เสยผมหล่อ
เอาอะไรหนุ่ม
เอาเก่งครับ
เชียบ บังจะไม่ถามหนุ่มว่าทำไมถึงต้องแต่งตัวหล่อๆ มาร้านบัง เพราะร้านกูตอนนี้ไม่ต่างจากกองถ่ายละคร พี่พจน์ อานนท์ต้องเห็นมึงบ้างแล้ววะไอ้หนุ่มเอ้ย
ผมก็รออยู่เหมือนกันน่ะบัง
ชื่อเรื่องแม่งคงมนต์รักชักดาบบังแน่นอน แว่นกูเนี่ยหายทุกวัน ไอ้สัตว์ ลองใส่ปั๊บแม่งเดินออกร้าน กูก็งง เอ๊ะ นั่นแว่นกูหรือแว่นมันวะ แต่กูก็ไม่กล้าทัก วันก่อนก็นึกว่าแม่งขโมยแว่น ไอ้สัตว์เอ้ย เอาลูกน้องไปตามกระทืบจมกองเลือดเลย หันมา อ้าว ไอ้เชี่ยเมียกูเอง
ว่าเป็นไงบ้างเนี่ยครับบัง
เสียดายไม่ตาย
เอ้า
บังหยอก เอาอะไรเพิ่มไหมหนุ่มฮะ เห็นมองนานแล้ว
เอาขนมปังครับบัง
เอาไปขนมปัง ใครหำใหญ่ต้องสั่งชา
เอาครับ เอา เอา เอา
นี่การตลาดเป็นไง มากันพรึบ เอาละช่วงฝากร้านนะ รีโหลดกระสุนอยู่ บังชื่อดอลลี่คลีตาบี้ ฝากร้านบังด้วย อยู่ที่อินเดีย ช่วงนี้บังดังมาก ออกบิ๊กไบค์แล้ว
เย็ดเข้ รุ่นอะไรครับบัง
ไม่รู้อะ มันบอกว่าไก่ล้วน
คนละบิ๊กไบค์แล้วบัง
เทีย